สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการมาเรื่องคนที่พลังแห่งมิตรภาพวันนี้เราจะมารีวิว
สกูชี่ค่ะ วันนี้หนูเป็นคนถ่ายค่ะ อันนี้เพิ่งมาใหม่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจวานะคะ
ชื่อจริงเหรอคะ
เรียกมาคนดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวชื่อว่าอะไรอ่ะ รู้ไหมไอซี รู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เลย
ถ้าไม่รู้กดไลค์ไปดูค่ะ นี่ค่ะสกูชี่ก็จะมีไอติมกับโดนัท
ไหนขอดู
แต่ดิฉันชอบโดนัทนะคะ
นี่ให้ดูความ slow ค่ะ
อย่าใกล้มากอย่าใกล้มากค่ะ
มันก็จะไม่ค่อย slow มากนะคะ
แต่นี้รู้สึกไม่ค่อย slow เลยนะคะ
อ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งก่อนนะคะ
นี่ก็ไม่ค่อย slow นะคะ
อย่าให้เห็นหน้าค่ะ
แต่อันนี้ไม่ค่อย slow แต่ว่าดิฉันชอบ
น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากมันตกแต่งด้วยโบ
ไหนลองบีบดูคะ ค่ะไม่ค่อยสะดวกเลยนะ
ไม่ค่อย slow ค่ะ
อ่ะ
แต่ดิฉัน
เรามาดู
ไหนตากล้องขอลองดู
ชอบ
เดี๋ยว
หน่อยค่ะ ตากล้อง
เรามาดูสองอันนี้นะคะ อันไหนจะ slow กว่ากัน
ตากล้องเมื่อยมือแล้วค่ะ ไอติม
ไอติมนะคะ
ไอติม slow มากเลยนะคะแต่ว่ามัน
ไอติมเป็นผู้ชนะค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ตากล้องเมื่อยมือแล้วแต่นิดเดียว
แล้ว
อันนี้เราถ่ายแค่แป๊บเดียวใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยค่ะสองถุงนี้ เพื่อนให้นะคะ เป็นพี่ที่เรียนด้วยกันค่ะ
ของหนูมี3 อันนะคะ
ชื่อว่าจิจี้ค่ะ
หนูรู้จักค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กระดิ่งเหรอคะ
แจ้งเตือนกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะแจ้งเตือนบอกเพื่อนๆเลยนะ
ตรงนี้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 
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ